กี่โมงจ้าพลอย
หนูเขินอ่ะ
หรือจะมาไลฟ์ TikTok ด้วยกันไหมล่ะวันนี้
อย่าหนูเขิน
เอาไง เอาไงหรือวันนี้จะมานั่งไลฟ์ด้วยกันไหม
วันนี้ดึกแล้วนะ
ก็ถ้าหนูมาก็ไลฟ์รอ ปลอดภัยเพราะไลฟ์ตลอดเวลา
พรุ่งนี้
ไลฟ์ตลอดเวลา ไลฟ์
ไม่หนูติดไลน์ไงช่วงเนี้ย
ไม่เอาแล้วไอ้มิวตั้งแต่เป็นดาว TikTok ไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
เขินอ่ะ
โอ้ย ไปทางแบบโอ้ย
อุ้ยหนูใครอ่ะ
ไม่เอาแล้วมิว
พี่นิกกี้ พี่นิกกี้อยู่กับใครอ่ะ
ไม่เอาแล้วตอนนี้เป็นดาว TikTok ซะแล้ว
ไม่ อุ้ยเขินพี่นิกกี้พี่นิกกี้ไปตีกอล์ฟเหรอ
ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ได้ universe อะไรก็คือแบบ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วมิวมีเทพแล้วเดี๋ยว่นี้
ไม เพิ่งไปเมื่อวานนุ้ยสวัสดีค่ะ
มีเทพของมีเทพของของตัวเองแล้ว
เขินอ่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหี้ยหัวชน
โอ๊ยพี่นิกกี้ไปไหน
ไล่นี่พีพี PK กับน้องพลอยด้วยแล้วใครให้ universe น้องพลอยอ่ะ
มีพี่พี่เขาให้อ่ะชื่อพี่นิก
สุดยอดเลยอ่ะ
พี่นิกให้ พี่นิกกี้หรือเปล่า
พี่ยังไม่เป็นเลยพี่ ทำ account มีเหรียญแค่แปดพัน
ดีแล้วยิงไม่เป็นจะได้เก็บไว้ดีแล้ว
พี่ก็เอาไว้หยอดแบบ ไว้หยอดหญิงรัสเซียหญิงอะไรเงี้ยคนละร้อยสองร้อย
ไม่เห็นยอดหนูเลยจะเห็นไลน์หนูนะ
คนไทยไม่ค่อยเพราะเดี๋ยวคนดูแคปไปจะไปตามแบบคนดูเก้าคนอะ ไปหยอดไปหยอดแล้วก็ ส่งข้อความหาเขา คนละร้อยสองร้อย ลงทุนหน่อยลงทุนหย่อนไว้ที่แบบเหมือนปลูกพืชอะโยนไปขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร
อุ้ยพี่นิกกี้หน้าเด็กลงอ่ะ
ฮะ
หน้าเด็กหน้าเด็กขึ้นหน้าเด็กลงหน้าเด็กขึ้นพูดไม่ถูก หน้าใสขึ้น
ฟิลเตอร์ไหม
ไม่เอ้ยไปไหนน่ะ
กลับบ้านแล้วนี่ถึงบ้านแล้วไม่ได้ลงจากรถเมื่อกี้ให้เด็กเต้นให้ดู
ใคร
พลอยเต้นให้พี่ดูต่อยดิ
ได้อ่ะพี่เคนหนูตีให้หนู
พี่ PK อ่า PK แล้วก็ไปไปเปย์น้องพลอยหน่อยนะครับ เอามา เต้นนะ
ได้เดี๋ยว
เต้นนะจ๊ะ
หนูหนูเขินนะเขินพี่นิกกี้ไม่เจอนานไม่เห็นนาน
เต้นนะจ๊ะ
ไม่พี่นิกกี้เต้นหนูไม่เต้น
อ้าวหลอกอีกแล้ว เห็นไหมไอ้มิวผู้หญิงมันร้ายกว่าที่คิดด้วย
โอ๊ย
เห็นไหมมึง ผู้หญิงร้ายร้ายร้ายกว่าที่คิดนะ
ไม่ ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเต้นให้ดูพรุ่งนี้เต้นให้ดูที่บ้านเต้นให้ดูที่บ้าน
มากี่โมงน้องจะมากี่กี่โมงพี่เสร็จงานที่เวิร์กพอยต์ช่วง ห้าหกโมงเย็นอ่ะแต่อาจจะไปเดินเล่น มอเตอร์โชว์ก่อนอ่ะไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แล้วถ้าหนูไปแล้วไม่อยู่ทำไงอะ
อืม
ถ้าหนูไปแล้วไม่อยู่อะ
หนูนั่งรอเลยเดี๋ยวพี่บอกพาดเปิดบ้านเลยกับหนู เปิดแอร์ช่ำๆรอเลย
เขิน
เขาบอกพลอยชนะมาสิบสามตาติดแล้วอ่ะโอ้โห
บ้า
สุดยอดเลย
ไม่
โอ้โหสิบสามตาติดแล้วอ่ะมิว
ไม่
ไม่ธรรมดาแล้วพลอย
อย่าด
เป็นดาว TikTok กันิแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนพี่นิกกี้หลอกกันดี
สวัสดีครับ สวัสดีสองรอบละ
โอ้เขาบอกพลอยมีเทพประจำกายแล้ว
ไม่แต่ว่าพี่เขาไม่อยู่พี่เมื่อพี่นิกไม่อยู่อ่ะเมื่อวานพี่เขาอยู่อุ้ยทุกคนช่วยหนูด้วย
แต่บอกเทพนะว่าอย่า ดี เอ็ม หาพี่นะไม่ต้องนะ
สวัสดีค่ะ ไม่ให้พี่นิกกี้ชนะเดี๋ยวพี่นิกกี้กดออก
แกล้งไม่วันนั้นพี่แกล้งรันเฉยๆเพราะว่ารันชอบ ชอบไอ้นี่ไงชอบแบบชอบแกล้งพี่ไงวันละชนะชอบขิงพี่อะ
อุ้ย ไม่มีใครให้หนูแน่เลยอ่ะไม่พี่ที่ให้ FC ขาหื่นไงเพราะพี่นิกกี้ไลฟ์เขาก็ไม่ได้ให้หนูไง ขอบคุณนะคะ เต้นหน่อย หนูแพ้แน่
มิวนั่งดูบอล นั่งนั่งดูบอล กันก่อน ไปเพื่อนหรือกลับบ้านเลย
เดี๋ยวนั่งเล่นก่อน เออ
นั่งดูไอ้นี่ก่อนปะ
ไอ้ตังในกระเป๋ากางเกง
เฮ้ย thank you ดูไอ้นี่อะไรวะ
นะนะ
อาร์เซนอลอะ
แพ้แน่เลย ไม่พี่นิกกี้เหมือนเป็นคนไปไปเตะเอ้ยไปไปตีกอล์ฟมาเหรอเอ้ยขอบคุณนะคะ
ไปตีกอล์ฟมาน้องพลอยแต่ว่าไม่ได้ตีนานก็เลยตีแบบแย่มากอะห่วยแบบห่วยมากเลยอะ
ไม่หนูไม่เจอพี่นิกกี้นานหนูก็เลยเขินทำอะไรไม่ถูก
จีนวยเพิ่งมาหาเมื่อวานเอง
เออใช่หนูเห็นแล้วเห็นคลิปแล้ว
ตอนนี้พลอยอยู่ลีกสูงอันดับหนึ่งทุกวันเหรอ
ไม
โอ่้ไอ้มิว
เลิก
ไม่เจอนานดังแล้วนะมึง
ไม่นิกกี้หาดิ
ไอ้มิว
เราเขาดังอยู่แล้ว
ไม่เจอนานดังแล้วนะ
เราเขาดังอยู่แล้ว
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่หนูไลฟ์ทั้งวันไง
มิวมิว
เขาดังอยู่แล้ว
โหเป็นเรื่องแล้วอะนี่อุ้ยยิ้มแบบ
นี่น่ารักด้วยยิ้มด้วยยิ้มแบบ
ยิ้มแบบยิ้มแบบเป็นไงล่ะไอ้นิกกี้มึงไม่รู้จักรุ่นซะแล้ว
<laughs>
คือจังหวะ จังหวะยิ้มแล้วมองคือเป็นไงล่ะ
อยากเคี้ยวหนึ่งอ่ะอยากเคี้ยวที่หนึ่งลองอยากเคี้ยวที่หนึ่ง
มึงมึงไม่รู้จักรุ่นซะแล้วนิกกี
เออ
อ้ย่าติดแซวพี่นิกกี้อย่าติดแซว
ว่ากูคือใคร นี่เผลอๆมาชวนกู PK คือแบบจะโชว์แล้วเนี่ยว่าแบบว่า
จะโชว์แล้วเออ
ไม่ไม่มีใครให้หนูหนูไม่มีใครให้หนูเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นไงนิกกี้ มึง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  มึงแพ้กูแล้ว
หยุดดิ
จะโชว์แบบว่าคนละรุ่นนะ
คนละรุ่นแล้วเขาดัง
ทำหัวเลยอ่ะ
มึงมึงอาจจะมีช่องของมึงในแอปแดงแต่ใน
ไปแล้ว
TikTok มึงสู้กูไม่ได้นะ
สู้ไม่ได้นะอ๋ออ๋อเจ้าโทนแล้วใช่ไหม
อ่า
อย่า
ว้า
เมื่อกี้เมื่อกี้จังหวะมองอะจะมองแล้วแบบ
ก็ เลยใจนะเลยใจนะ
พี่นิกกี้อยากแซวหนู
เป็นไงล่ะนิกกี้เป็น
เป็นไงล่ะ
หนูเขินทุกคน
เป็นไงล่ะไม่ไม่เจอกันนานเป็นไงล่ะ
อืม
เนี่ยแซวแซวไม่ไม่เขินนะ
ทำไม
ว่าหนูเขิน เนี่ยพี่นิกกี้ คอมให้พี่นิกกี้ให้พี่ให้พี่นิกกี้หมดละยูหนูอะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาให้พี่เลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ไปแลก แลกเหรียญแล้วก็นี่แหละ
แล้ว
ไป
ไม่ละถ้าไปต่อ
ก็ไปส่งหาแบบคนดูน้อยๆแล้วก็น่ารักแล้วก็ไปส่ง หาเขาแล้วก็ ดี เอ็ม หาไง เผื่อฟุก
อย่า
เผื่อฟุกเลย เผื่อบินไปได้ โอ้ขอบคุณครับอุ้ย
อุ้ย
นี่พี่พี่วินนี่ พี่วินขอบคุณครับพี่ลูกพี่ ถ้าปาวานเนี่ยจำได้พี่วินมา
คุณนะ เนี่ยไม่มีใครให้หนูเลยอ่ะหนูแพ้แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ พี่วินครับขอบคุณครับ
ไม่หนูชนะมาสิบสามครั้งแพ้พี่นิกกี้คนเดียว
ตัดต่อ
แพ้กู
ตัดต่อ
แพ้กู
ตัดต่อซะแล้ว
กูมีปาวาน
ตัดต่อซะแล้ว
เข้าใจป่ะพลอยกูมีปาวานว่ะ
ตัดต่อซะแล้ว
พลอยเข้าใจป่ะกูมีพี่วินเว้ยอยู่อเมริกา
สวัสดีโอ้ย ผู้ยินหนูแตกเลยอ่ะโอ๊ย
กูมีพี่วินอยู่อเมริกาเว้ย ถ้ารันไม่ออนนะพี่วินเขาให้กูเป็นไงล่ะ
พี่วินสวัสดีค่ะ
ตัดต่อซะแล้ว
พี่วินสวัสดีค่ะพี่วิน
พี่สวัสดีค่ะ
เอาไม่มีนะเอาไม่มีนะ
พี่วินสวัสดีค่ะพี่วินสวัสดีค่ะพี่วินสวัสดีค่ะ
เอาไม่มีนะ
อย่า
พี่วินสวัสดี
อย่ามาแซว
ว้
ค่ะ
หนู
า ถามหาพี่พินแล้ว
แล้วเบียร์ไม่อยู่ด้วยเบียร์ไม่หยกอยู่ฝรั่งเศสด้วย
ว่า
อยู่กับเมียมาดูไลฟ์ไม่ได้ด้วยแพ้กูเลย
หยุดโอ๊ยเขิน
เบียร์ใบหยกก็ช่วยไม่ได้เพราะเบียร์ใบหยกอยู่กับ
อยู่กับพี่
อยู่กับเจ๊
อยู่กับเจ๊
โอ๊ย
โอ้ย แกล้งแกล้งพี่แกล้งพี่แกล้ง
ไปหา ไม่ไปหาหรอก
อ้าวมิวไม่มาหาแล้ว พี่วินครับไปช่วยให้น้องพลอยหน่อยนะครับ
หนูแกล้งหนูแกล้ง
อะไรนะ อ๋อพี่วินขาเหรอ
อะไรนะ
พี่วินขาเหรอ
พินขา
วินขา ฟ้องไอ้รันดีกว่า ฟ้องโกรันดีกว่า
เอา เอาของเอ้ยโอเคเป็นยุทธโกลานเหรอขอโทษค่ะ
พี่วินเขารักรักโกรันมากพี่พี่วินอะ
หรอพี่วินสวัสดีค่ะ
ก็เอ้ยแพ้แล้วต้องเต้นดิ
อ๋อหนูเต้นไงอ่ะ
ก็เพลงไทม์ไทยไงไทม์ไทยไง
เต้นไม่เป็นเต้นทำไมไม่เป็นเต้นแต่ติดฝน
อ่าติดฝนก็ได้ ติดอะไรก็ได้ตอนเนี้ยพี่มาเถอะ
ต้องหนูเต้นตอนเงียบๆอะนะ
เปิดเปิดเพลงที่หนู
ว่าหนูเต้นยังไงอ่ะหนูเขินนะเขินพี่นิกกี้อ่ะต้องยืนปะ
ยืนสิ
ไม่แล้วหนูไม่เคยแพ้เลย
โอ้ยหนูไม่เคยแพ้เลยไอ้มิว
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่แพ้มากคือแบบ
ไปติด ไปติดชนะแล้ว
แล้ว
ไปติดชนะแล้วอ่ะมึงเข้าใจป่ะ ไปติดชนะแล้วแล้วตอนแบบตอนมองกูคือกูรู้เลยอ่ะ
ว่าแบบ
แบบเป็นไงล่ะนิกกี้มึงเป็นไง
อย่า
เป็นไงเป็นไงอันนี้คือที่ของกูนะ
เออที่
มึงอาจจะในแอปแดงอะไรกูไม่รู้นะแต่ถ้าใน TikTok แล้วอันนี้คือที่ของกูนะ
อย่าเต้นไงอ่ะเต้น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 ยัง
เปิดเปิดเพลงกันหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ย PK อีกตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แฟนคลับไปให้น้องพลอยดู
อุ้ยไม่เป็นไรให้ให้พี่นิก
ได้
ไม่เป็นไร
ให้พี่พี่ก็ไม่ได้เอาทำใดเลยพลอยพี่ก็นี่แหละไปแลกแล้วก็เอา
อืม
<coughs> ไปส่งหนวดไปส่งรูปช้างให้ผู้หญิงนี่แหละไปส่งหมาคอกกี้ เคยเมาส่งปลาวาฬไปทีนึงแค่นั้นเอง
จริงเหรอ
ไม่เคยละ
เมาตอนไหน เห็นแต่ว่าไม่หลายทีนะหนูเห็นหลายรอบนะประวานอ่ะ
เคยเมาทีนึงไปส่งปลาวาฬ ไม่แต่พี่อยากให้เยอะแต่พี่ส่งเยอะไม่ได้เพราะว่า พี่แลกบัตรเครดิตไม่เป็นแล้วก็พี่ก็ต้องเก็บเหรียญไว้ไงต้องแบบให้มันเหลือแบบไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดพันเหรียญนะเผื่อชอบผู้หญิงคนไหนแล้วได้ส่งให้ไง
โอ้ยอยากเต้นนะ
เต้นเต้นหน่อยแล้วเต้นหน่อยนั่นนั่นส่งจุ๊บส่งจุ๊บไอ้มิววิส่งจุ๊บแบบส่งจุ๊บแบบ ส่งจุ๊บแบบเดี๋ยว PK แล้วนะ
อย่า
อย่าลืม หนูจะ PK แล้วนะ
โอ้
พี่พี่อย่าลืมนะคะ
ย หนูเครียด
เร็วๆพลอย
อืมเอายัง
เต้นหน่อย
เอายัง
อ่ะ มา แบบรอบต่อไปพร้อมยัง PK รอบต่อไปพร้อมยัง
ไม่เอาแล้วพี่แมวกลัว ไม่เอา พอแล้วไม่อยากเต้นแล้วเขิน
เฮ้ยดีเลย จริงๆตัวจริงอะสวยมากพลอยอะ FC ครับแจ่มเลยอะ น่ารักเลยบอกตามตรง
หยุดโอ้ยหนูเขินไม่กล้าไป
รันมารันมาชวนรันมาด้วยสิ
หนูไม่กล้าไปหาหรอเนี่ย
เดี๋ยวพี่ชวนรันมา
ได้ได้ได้
โอ้โห ต้องมีคนไปแบบต้องไปคนไปบอกรันแน่เลยว่ารัน พลอยเรียกพี่วินแล้วว่าพี่วินขา
ไม่ไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้รันต้องมาเลยเพราะว่าปลาวานปลาวานตัวเนี้ยมันของกู
ประมาณ ของ กู
กูจะให้ปลาวานไปว่ายอยู่ที่สระอื่นไม่ได้
ต้องมาที่
มันคือต้องสระบ้านกูเท่านั้น
ต้องโดดมาด้วย ต้องโดดมาแล้ว
ไอ้รันกดไลค์เลยอะ
จริงเหรออะไรแล้วเหรอเอาชวนไหม
แน่นอนต้องมีคนไปฟ้องโกรันแน่ว่าแบบว่าพี่พลอยบอกว่าพี่วินขาแล้วนะ
ไม่
รันอยู่ไหน
ไม่ได้ตั้งใจขอโท
รัน เดี๋ยวเดี๋ยวปลาวานย้ายบ่อ
ษ
เดี๋ยวปลาวานย้ายบ่อ ตามรันก่อนแป๊บนึง นั่งก่อนเมล
เออ
เพลินนะมึงละไลฟ์ TikTok อะกูไม่ไปไหนเลยร้านจ๋า
ค่ะ
ร้านเมื่อกี้พี่วินเขามาให้ปลาวานพี่ด้วย
อู้
โอ๊ย
แล้วก็พลอยอะเรียกพี่วินว่าพี่วินขาขอปลาวานหน่อยอย่างนี้เลย
ขอโทษ ไม่ไม่พูดขอโทษ
รันไม่ยอมนะปลาวานของรันนะพลอย
อะไรนะคะ
โอ๊ย
เอาเลยค่ะ
ไม
เอาเลยค่ะ
่
เอาเลยค่ะด้วย
นี่คือไม่เอาเลยค่ะนี่คือไม่เอานะ
ไม่เอานะไม่ให้นะอีกไม่ให้
เอาเลยค่ะคือไม่ให้นะ
ดูจากสีหน้าแล้วแววตาแล้ว
ก็
ปลาวานจะย้ายบ่อไม่ได้ปลาวานต้องอยู่บ่อบ้านกูเท่านั้น
อะไรนะคะ ย้ายบ่อได้ค่ะ เพราะว่าใจคนเรามันก็มีหลายใจได้
อุ้ย อีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาอีกแล้ว มาทางตึงอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ้ เปิดมาก็ตึงอีก
พี่พี่ชงมาอย่างนี้จะให้หนูเล่นอะไรอ่ะ
เปิดมาก็ตึง
เอ้า
โอ้ยไปเที่ยวด้วยกันวันนั้นพอเจอหน้าเราว่ากลับบ้านเลยอ่ะ
ไปเที่ยวด้วยกันวันนั้น ไม่ใช่
กลับบ้านเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ใช่ บังเอิญเจอ
เริ่มก็ตึงแล้วอ่ะ
ตึงตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่ออีกคนหนึ่งชวนใครดี น้องรันแต่ว่ามี FC ชมเยอะนะว่าแบบว่าไปเล่นหกฉากน่ารักมาก
จริงเหรอคะ ขอบคุณครับ
พี่นิกขอบคุณนะคะพี่นิกขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ยเทพเข้ามาแล้วเทพเข้ามาแล้ว
พี่นิกขอบคุณค่ะ
กูอยากเห็นพี่วินเจอพี่นิกจังเลย เฮ้ยกูชอบจริงๆเอาแล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งกูชอบมาก พี่วินอยู่ไหมพี่วินอยู่ไหมถ้าพี่วินอยู่บอกหน่อยผมจะได้
โอ๊ย
PK เพราะว่า
อย่า PK บอยหนูกลัว FC เปลืองตังค่ะ
เออแต่ว่านั่นแต่ว่า ก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปให้สาวๆนะครับไม่ต้องมาให้มาให้ผม เข้าไง ชวนใครดีอีกคนหนึ่ง รันมีเพื่อนไหมสวย
ต้องดูก่อนว่าใครไลฟ์อยู่ จะรับผิดชอบใจฉันยังไง
ๆหรือมีเด็กใต้คนหนึ่งน้อง
นิน นินไม่รู้ทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ
น้อง นินนินเหรอ
ใช่
นิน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 สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เอา เขาอยู่ตั้งสี่เขา อยู่ในนั้นตั้งสี่เดือน
เออสวยขึ้นเยอะเลยนินนินอ่ะ
คิวเขา ฉ่ำมาก
สวยขึ้นเยอะมาก
นี่
ชวนใครดี FC น้องแพรเหรอ น้องรันอยากชวนใครดี
หนูไม่ดูเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นมีใครไลฟ์เลยในเครื่องหนู
อ๋อเนี่ยน้องแพรเขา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 ขอมาแล้ว
พี่นิกกี้
น้องแพรสวัสดีจ้า
ว้า
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างจ้าสบายดีไหมจ้า
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะพี่นิกกี้ เรื่อยๆไปเปื่อย ทำอะไรกันอยู่
อ๋อนั่งคุยกับน้องพลอยกับน้องรันอยู่
อ่า ทำเสียงก่อน ทำไมเข้ามาแล้ว
เสียงได้ปะ
ขอโทษทีนะคะน้องหนูเล่นเกมอยู่
ยูไดเหรอ
ใช่ อาจจะมีเสียง cast เกม
อ๋อยูได cast เกมอยู่เหรอ
ไม่รู้อะแต่เขาเล่นเกมกับเพื่อนนี่แหละค่ะทุกคืน
แต่เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะยูไดเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ดูพลอยดูพลอยท่า
พลอยทำอะไรอ่ะ
ท่าท่าเขาเขาเยอะนะมึง
นะ อย่าดูเขาบอกว่าหนูเงียบหนูไม่รู้จะพูดอะไรหนูก็เลย
นะร้ายนะ
พลอยทำอะไรอะ
ตัวนิดเดียวแต่แสบนะแสบ
เออ
อ้า
นะ
พี่นิกกี้อาโบก็แสบดีมีแต่คนบอกหนูแสบเนี่ย
แสบนะอืมพลอย
ไม่เบาอ่ะ
ไม่เบานะเราอะ
คนร้าย
อ่า
โอเค ปึ๊บแล้ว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 ไอ้ พี เคมันแบ่งทีมยังไงอะทำไม่เป็นอะ
กดเลยก็น่าจะได้เลยไหมคะ
ส่งได้
กดได้แต่ตอนนี้พี่อยู่กับพลอยเลยอยากอยู่กับรันได้ปะ
แล้วมันต้องเลือกยังไงอ่ะ
อยากอยู่กับรันเพราะว่าเดี๋ยวนี้พลอยเขามีเทพแล้ว
อย่าพี่นิกกี้หยุดดิ
แล้วเขาขิงด้วยด้วยรันเมื่อกี้เขาแบบตอนเขา
จริงเหรอ
พี เค กับพี่เขามองเขามองพี่แบบเป็นไงล่ะไอ้นิกกี้มึงแพ้กูนี่
พี่นิกกี้คิดไปเองแม่หนูแค่มองเฉยๆหนูไม่รู้หนูจะพูดอะไรหนูเขิน
ใช่ไหม ใช่ไหมมองมอง มองมองแบบเนี้ย
พี่เขาเขิ
ตาหลังตา
น
เขินหนูเขิน
อ๋อโอเคแกล้งแกล้ง
เดี๋ยวแพรอยู่กับพลอยก็ได้เพราะอยู่กับพลอยทีไรชนะทุกทีเลย
ว้า
อุ้ย
อุ้ย
โอ๊ยตายแน่
ตายแล
ทีมใบหยก้ทีมใบหยก
ว
ไม่อยู่มาแต่ไม่อยู่ไม่อยู่
ทีมตึกสูง ทีมตึกสูงแต่ใบหยกไม่อยู่ ใบหยกอยู่ฝรั่งเศส
ตึงมาก
กดยังไงมันมันมันย้ายทีมยังไงทำไม่เป็นอ่ะ
พี่พลอยรู้ไหมคะรันไม่รู้เลย
อ๋อได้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 แล้ว
อ๋อ
ทีมแพรพลอยประโยค
หยุด
ทีมแพรพลอยประโยค
ตายพี่นิกกี้เราเราตายแน่
ไม่แล้วหนูหนูคอยดูนะเดี๋ยวพลอยพอเขาแบบมีเทพมาแล้วเขาก็จะทำท่าเนี้ย
แล้วสายตาล่ะ
แล้วแบบหนูชนะมาสิบสามครั้งแล้วอะ
ไม่ชนะสิบสามครั้งแต่พี่นิกกี้โค่น
เงี้ย แล้วเขาแบบแล้วเขาแบบหนูแพ้เลยเมื่อกี้แล้วนี่เขาตามเทพเขามาแล้วอะ
ไม่ได้ตั้ง
แล้วเขาพี่วินขาด้วยเมื่อกี้
ๆอะไรอ
โอ๊ยไม่รู้ก็ก็
รันตอนรันไม่อยู่อ่ะพลอยบอกพี่วินขาด้วยพี่วินขาอะ จริงๆ
น่ารักน่ารัก
พี่วินขาด้วย
ค่ะ
ขาด้วยขา
น่ารักน่ารัก
ถูกเฉยเลย
พี่นิกกี้อย่าปั่นสิ
เอาไม่ได้ปั่นจริงเปล่า เอฟ ซี จริงไหมพลอยพูดพี่วินขาจริงไหมครับ
จริง
จริงจริงไหมครับ
จริง
จริงไหมครับจริงไหมครับหรือผมแต่งเรื่องหรือผมเป็นคนตอแหลครับ จริงไหมครับ
พี่พี่อโนนิมัสเขาชื่อพี่อโนนิมัส ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่า เขาเขาบอกว่าพี่วินขาพี่วินขาพลอยพลอยอยากพลอยอยากเล่นกับปาวานพวกนี้
พี่นิกกี้ตีเลยนี่
จริงจริง จริงเหรอ เอฟ ซี จริงไหมล่ะ
ยา ไม่จริงไม่จริง
กูก็ปั่นกูก็ปั่นจริง
ทำอะไรไม่ถูกหรอก ไม่ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
เอออ่านคอมเมนต์อยู่
น้องแพรแล้วแล้ววันนั้นไปกินเจ๊แดงนี่ซื้อเองหรือว่ากินฟรี
ไปกินเองแต่ว่าอยู่ดีๆตอนจ่ายตังค์เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์เฉยเลย
ฮะคนยังไงนะไปกินเองแล้วพอจ่ายตังค์คือ
ใช่ พนักงานบอกว่าเจ้านายบอกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ค่ะ
เอาอีกแล้ว
ทานฟรีได้เลย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วกินฟรีอีกแล้ว
จริง
สวัสดีค่ะ
ถามว่าจะถามโดนชวนแล้วคุ้โดนชวนคุ้ จะอยู่ทีมไหมเนี่ย โนพีกอะ
อยู่ได้
น้องได้
ทีมทีมไหนแพ้ส่งตัวแทนมาเต้น
อ้าว
พี่นิกกี้ไปเลย
ทีมไหนแพ้ส่งตัวแทนมาเต้นครับ
เต้นแล้วหนูเต้นแล้วเมื่อกี้พี่แพรเต้นเลย
ส่งให้พี่นิกกี้ไปละกัน
ไม่ ตอนทีมอันนี้
ส่งตัวแทนมาเต้นครับ
อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตีกับคูณสองอะไรพวกนี้ใช่ไหมน้องพลอย
ที่กับตีสองคืออะไร
มีปะ
ฮะหนูรู้ว่ามันมันไม่มีแล้วมันมันมันไม่ถึงอ่ะ
ไม่รู้อะ
ที่กับคูณสองคืออะไร
ไม่รู้อะเห็นมัน
ก็คือพี่นิกกี้ส่งพันหนึ่งมันก็จะคูณเป็นสองพัน แต้มอะ
หรอ
ใช่ถ้าเวลาแบบทำไอ้บรรลุอันเป้าหมายได้อ่ะมันจะขึ้นคูณแบบ แล้วแต่รอบมีคูณสองคูณสาม
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าเราเราได้เท่าเดิมนะแต่แค่แต้มมันขึ้นเฉยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเราแพ้ส่งยูไดมาเต้น
อ่า
พี่นิกกี้อยู่ไหนถ่ายรูปยังแบบ ได้ไม่มองกล้อง ได้เอาแบบนี้ ถ่ายรูปไม่มองกล้อง
เนี่ย FC บอกอยากเห็นโกรันเต้น
ไม่เอา เขินเขิน หนูเขิน
รันเต้นเห็นไหมล่ะเขาบอกรันเต้น
อืม
เอฟเฟกต์ใครพี่นิกกี้เหรอ
ฮะ
พี่นิกกี้ใส่เอฟเฟกต์ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ใครกดอ่ะพี่กดไอ้เป็นพี่จะกดเป็นได้ไง
มันมีเอฟเฟกต์แบบวูบออกมาอย่างเงี้ย
ของใครพี่กดไม่เป็น
เหมือนเหมือนเหมือนใครได้อะไรไม่รู้อะ
พี่เล่นไม่เป็น
ใครส่งอะไรให้พี่นิกกี้หรือเปล่า
ใช่มีคนส่งบอก
Universe อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
มันมีถ้า Universe ต้องพลอยแล้ว
โอ๊ย
พลอยแล้ว Universe แล้ว
จะหยุดกี่โมง
เทพขาอยากเห็นอยากเห็น
ใช่ไหมจ้าพลอยจ๋า
จ๋า
ใช่ไหมจ้าพลอยได้ Universe ใช่ไหมจ้า
ใช่จ้า
อ๋อพี่โคมิวส่งให้เขาส่งสร้อยทองให้หนู
อ๋อ
เป้าที่ตั้งอะค่ะอ๋อ
โอ้มีนวมมีนวม
พี่พลอยขอ Universal หนูอยากเห็นด้วย
เออพลอยอยากเห็นนะ
โอ้ยหนูจะขอใครเขาไม่อุ้ยขอบคุณนะคะเอ้า
พลอยหรือว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็ได้สิงโตอ่ะอยากเห็นสิงโตอะพลอยเร็วๆ
เออหนูอยากเห็นสิงโตอ่ะพี่พี่อยากเห็นสิงโตตัวใหญ่อ่ะ
ออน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 
เออ เออเออเออ
ยากพี่
ออน ออนพลอยออนดีกว่า
โอ้ยพี่ใครให้หนูละเนี่ยเอ้ยขอบคุณนะคะ
ไอ
เฮ้ยพลอยได้แล้วคืออะไรวะพลอยได้แล้ว คืออะไรอ่ะ ทำไมมันไม่เด้งอ่ะ
อันนี้คืออะไร
พลอยได้อะไรมา
พี่ไซส่งให้หนู มันคืออะไรอะดอกไม้อะไรไม่รู้ว่าโอ้ยขอบคุณนะคะ
คืออะไรอ่ะ
โบราณได้เต้นแน่เลย
โกรันต้องเต้นแล้ว
พี่อันนี้ขอบคุณนะคะ
โกรันต้องเต้นแล้วจ้ะ
บอกแล้วอยู่ทีมน้องพลอยไม่เคย
จริงเหรอ
ขอบคุณนะคะ
โกรันต้องเต้นแล้วนะจ๊ะ
พี่นิกกี้ต้องเต้นสิ
อยู่ใดอยู่ใดมันเต้นหน่อยอยู่ใดอ่ะ
น้องไม่เกี่ยว
อยู่ใดเต้นเนี่ย FC บอกรันเต้นรันเต้นเนี่ยมีแต่คนบอกรัน
น้องไม่เกี่ยว
ใช่อยู่ก็บอกว่าโกลันเต้นเนี่ยโกลันเต้น
โกโก้ โกรันเต้น
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานมันยังไม่แพ้เลย
แพ้แล้ว
แพ้แล้วจบแล้ว
อันนี้คืออันนี้คือหมดรอบแล้วเหรอ
จบแล้วรันเต้นเลย เต้นปักตะกร้าคืออะไรครับ
แล้ว
อ๋อปักตะกร้าของพี่
เพลงพี่พีคไงเออเต้นปักตะกร้าแล้วกันนะ ปักตะปักตะกร้าปักตะปักตะกร้ากาชาหมดอดนะคะอะไรนะคะ
เปิดเพลงดิ เปิดเพลงดิโกรัน เปิดเพลงดิ เปิดเพลงแล้วเต้นดิ
เปิดเพลงแล้วเต้นโอ้โห
เพลงเร็ว
พี่นิกกี้
เร็วโกรัน
ต้องยืนด้วยให้เห็นทั้งตัว
โอ้ย ครึ่งตัวได้มุ้ย ปักตะกร้า อ่าเต้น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 เพลงพี่พีค แป๊บนึงนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
พี่นิกกี้อย่าเซลหนูดีหนูเขินเนี่ยโอ้ย
เนี่ยแหละเขาเรียกว่า อย่า แบบมันเห็นไหมอะ
พี่นิกกี้อย่าเซลจะบ้า
ยืนแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนกำลังมาแล้ว ยัง
วันนี้ฉันนั้นหาปากกาโตแฟนก็ยังไม่มี มีแต่มิจฉาชีพโทรหา เรา Everybody
เอายัง ได้ละฮะ
ไม่เขาบอกว่า
กดนกใส่ตะกร้าเอาให้หมดบัญชีเลยค่ะ
เขาเขาบอกว่าน้องแพรก็เต้นเก่ง FC บอก
แต่ไม่แพ้ไงก็เลยไม่ต้องเต้น
อุ้ย
เอฟ ซี บอกน้องแพรเต้นเก่ง
ขิงขิงขิง
เลือกไม่ถูกเลย
ใครอยู่ข้างๆพี่นิกกี้อ่ะ
พี่มิวไง
อ๋อพี่มิวสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พิมพ์ใบหยกขิงจัด
หนูกิ่งไม่ถูกเขิน
ขอเชิญพบกับเจ้าของ Music Arena ปากตะปากตะกาปากตะปากตะกากา
อืม
ถึงถึง
ทำไมทุกคนเงียบล่ะ
นี่กี่ทำอะไร
อ๋อไม่ อ่านนี่อยู่อ่านคอมเมนต์อยู่
อืม
ใครต้องไปซ้อมเต้นแล้วนะปักตะกร้าเหรอ
ใช่ค่ะเพลงพี่พีคนะคะไม่ใช่เพลงหนู
เห็นอยู่เห็นอยู่ที่แบบปักตะกร้าปักตะกร้า
อ๋อเพลงใหม่ของพี่พีคเหรอ
ใช่ค่ะปักตะกร้า คนสวยๆอย่างเราแฟนก็ยังไม่มีมีแต่มิจฉาชีพโทรหา เรา Everybody ปักตะกร้า
แล้วน้องน้องรันซีกับใครมั่งอะในค่ายอ่ะหรือซีหมด
หนูก็ คุยได้กับทุกคนนะแต่ว่าหนูตอนนี้พี่พีคเป็นหมามีหนูละหนูเป็นลูกพี่พีคแล้วก็พี่ชาก็ก็สนิทพี่เค้กโมก็สนิททุกคนอะ
อ๋อ ได้แล้วนี่ไลฟ์กันถึงกี่โมงอะเด็ก
หนูอ่ะ <laughs> หนูว่าเพิ่งขึ้นไลฟ์เพราะว่าหนูบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลแพ้อะก็ตัวใครตัวมันนะอะไรเงี้ยวันเนี้ยแต่ว่า
ๆอ๋อนึกว่าชนะแล้วอ่ะ
วันนี้ชนะก็เลย อะไร
สองหนึ่งป่ะ
ใช่
อ๋อโอเคได้ได้เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะออกไปดูบอลก่อนละ
โอ้โอเค
โอเคจ้าทุกคนบ๊ายบายนะ
พี่ขอบคุณนะคะ
พี่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้าบาย
พี่นิกกี้อยาก
พลอยพลอยดักแล้วพลอย
พี่นิกกี้
อะไร
เดี๋ยวไปเต้นให้ดูเดี๋ยวไปเต้นให้ดู
โอเคจ้าบ๊ายบาย
พี่สวัสดีคร
อ่า
โอเคโอัเคได้เจอกัน
บ
สวัสดีค่ะ
จ้า